ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนสมาชิก ที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ และที่กดติดตามไว้ด้วยนะครับ พอดีวันนี้ก็มีงานโปรเจกต์เข้ามาหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเป็นเรื่องการ ทำแบตเตอรี่สำรองหรือว่าแบตเตอรี่ใช้งานก็ได้นะครับ ใช้งานหลักก็ได้นะครับ เป็นของอุปกรณ์วิทยุสื่อสารนะครับ เป็นย่าน ยี่สิบเจ็ด เมก ของ วิทยุรุ่น เจ ซี สองหนึ่งศูนย์สาม เจ เอ นะครับ เป็น ของยี่ห้อแบรนด์ YOSAN นะครับ ของเดิมเนี่ย ตัว แบตเตอรี่มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ก็คือเป็น เป็นแบบที่ใส่ถ่านธรรมดาทั่วไปนะครับ สอง เอ นะครับ ฝั่งละห้าก้อน นะครับ เห็นไหม ฝั่งหนึ่งห้าก้อนนะครับ นะ ก็ ใน ยุคนู้นนะครับ ยุคนู้นที่เครื่องเขาออกมาใหม่ๆเนี่ย มันก็หาแบตเตอรี่ที่เป็น ลิเธียม หรือที่เป็นแบตเตอรี่สำเร็จรูปแบบปัจจุบันเนี่ยไม่ได้นะครับ มันก็ต้องใช้แบตเตอรี่แบบ เหมือนถ่านเขาเรียกถ่านไฟฉายใช่ไหมครับอ่า อันนี้ก็ไซส์ เอ เอ นะครับ สิบก้อนตอนนี้มันก็หมดทีก็ต้องซื้อใหม่สิบก้อนเนาะ ไม่สะดวกนะครับ ก็เลยดัดแปลงจากแพ็คแบบนี้นะครับ พอดีก็มีหลายอันตัวแพ็คนะครับ ก็มาเป็นตัวต้นแบบนะครับ หรืออาจจะมี ใครทำบ้างแล้ว อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่อันนี้ก็คือตัวนี้ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่เห็นให้ดูในรูปตอนนี้ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใช้แบตลิเธียมนะครับนะครับลิเธียมไอออนนะครับ สามเซลล์นะครับ นะเซลล์ละ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับสามเซลล์ก็จะได้ สิบสอง สิบสอง โวลต์กว่า สิบสองจุดหก หรือเปล่านะครับ ประมาณนั้น สิบสองจุดหก นะครับ นะแล้วก็ติดตั้งวงจร balance นะครับ ตัวชาร์จ แบตลิเธียมนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นวงจรชาร์จแบตลิเธียมนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ สิบ แอมป์ได้ รับกระแสได้ สิบ แอมป์นะครับ นะ แล้วก็ต่อสายเข้าตามจุด ต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็ชาร์จได้นะครับ นะชาร์จได้นะครับ อันนี้ก็ โดยตอนแรกอ่ะมันจะเป็นกระบะถ่านแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะ ทะลวงให้มันเป็น กลวงๆอย่างนี้ก่อนนะ เผื่อใครจะไปทำตามนะครับ เนาะ เนี่ยนะครับ พอมองเห็นนะครับ อ่าใครไปทำตามแบบก็ได้นะไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับ เนี่ยเราก็จะ เลาะเอาตัว แผ่นตรงกลางเนี้ยออกทั้งหมดแล้วก็สปริงตรงนี้เอาออกหมดนะครับ มันก็จะเหลือแต่เฉพาะโครงสร้างของตัว ไส้แบตเตอรี่ด้านในนะครับไส้กล่องมันนะครับ เพราะว่าปลอกมันอยู่นี่นี่คือตัวปลอกนะครับ มันสไลด์เข้าสไลด์ออกได้นะครับ นี่คือข้อดีของมันนี่นะครับ โอเคเราก็ทำการแพ็คแบตเตอรี่นะครับ สามก้อนนี้ติดกันนะครับแล้วก็ต่อ อนุกรมกันนะครับต่ออนุกรมกันนะครับ ต่ออนุกรมกันนะครับแล้วก็ เอามาต่อเข้ากับวงจรชาร์จชาร์จหรือตัว balance ตัวชาร์จตัวนี้นะครับนะ นะครับวงจรชาร์จตัวแบตลิเธียมไอออนตัวนี้นะครับต่อสายให้ถูกตามรูปแบบของเขานะครับ ตัวนี้ก็สิบแอมป์นะครับเขียนไว้ที่บอร์ดอยู่แล้วนะครับ นะสิบแอมป์นะครับ นะ ไฟที่ได้เนี่ยก็ประมาณเดี๋ยวลองวัดดูก็ได้ครับ ตรงนี้เลยนะครับ ไฟที่ได้เนี่ยจะอยู่ประมาณเดี๋ยวนะ จิ้มบวกลบ นะครับ เดี๋ยวมิเตอร์วางให้ดูข้าง ไฟที่ได้อยู่ประมาณเท่านี้ครับ สิบสองจุดสอง นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ชาร์จนะครับ ไม่ได้ชาร์จไว้ก็อาจจะ ตกลงไปนิดนึงนะครับ นะครับ ประมาณนี้ นะครับ อ่า โอเค ลำบากนิดนึง ทำมือเดียว นะครับ โอเค ยังไง อ่า แฟนคลับ นะครับ หรือว่า อ่า ผู้ที่มีเครื่องรุ่นนี้อยู่นะครับ YOSAN นะครับ ยี่สิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ เจ ซี ขีดสองหนึ่งศูนย์สาม เจ เอ นะครับ จะดัดแปลงแบตเตอรี่นะครับ ก็ เอาวิธีนี้ไปดำเนินการหรือว่าไปทำตามได้นะครับ พอดีเลยนะครับ ความสูงของมันของตัว ของตัวเนี้ยของตัวรางแบตของมันเนี่ยพอดีเลยนะครับ ถ้าเราขวานเอาไส้มันออกนะครับ แล้วก็เอา แบตลิเธียมเนี่ย แพ็คใส่เข้าไปนะครับ นะ แล้วก็เดี๋ยวก็ใส่ อ่า terminal ตัวชาร์จอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ นะ แล้วก็ชาร์จด้วยตัว อะแดปเตอร์ชาร์จลิเธียมธรรมดาทั่วไปนะครับ สิบสอง โวลต์ สิบสองจุดหก เนาะ ตัวชาร์จลิเธียมจะเขียนไว้ สิบสองจุดหก นะครับ หนึ่ง แอมป์หรือ สอง แอมป์ก็ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ไปลองทำดูนะครับ นะ เผื่อใครสนใจก็ลองมาทำดูนะครับ เป็นแนวทางครับ เป็นแนวทาง ขอบคุณมากครับ